โนนสำราญ ตั้งอยู่ที่หมู่ เก้า ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในอดีตบ้านโนนสำราญได้มีการย้ายถิ่นฐานลงมาจากอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ผู้เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านคือ นายฮ้อยสอน ซึ่งเป็นพ่อค้าวัว นายฮ้อยสอนเห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เหมาะแก่การทำเกษตร โดยสภาพส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีลำห้วยด้านทิศตะวันตก โดยคนในหมู่บ้านเรียกว่าลำห้วยประชาสา และด้านทิศตะวันออกล้อมรอบไปด้วยป่าไม้สาธารณประโยชน์ และมีอาณาเขตเชื่อมต่อกับหมู่บ้านสมสะอาด โดยชาวบ้านส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาปลูกผัก
โอ้ได้ คือแต่ก่อนเนาะจะ เป็นบ้านโนนเหลี่ยม อยู่ทางบ้านห้าง เออบ้านโนนเหลี่ยม
เอาในมา เกาะ
ฝากคล้องไปทางทางตะเวนตกหมู่บ้าน แล้วมันบ่เกิด
เอาในเคาะด้วย
ความ อ่าอุดมสมบูรณ์หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าพวกโจรผู้ร้ายก็มาปล้นดู เออก็เลยเกิดว่าเป็นเคราะห์ของหมู่บ้าน ก็เลยจึงข้ามคลองมาเสี่ยง ในโน่นบ้านโนนสำราญเนาะเสี่ยงแล้วก็ว่าได้ก็สิได้อยู่อุดมสมบูรณ์ดี จะอยู่มีความสุขสำราญในพศ เอ่อประมาณพศ สองพันห้าร้อย นะที่มาตั้งบ้าน โนนสำราญเนาะ นั่นละก็จึงได้ย้ายจากบ้านโนนเหลี่ยม เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านห้าง เออเฮาก็มาอยู่ในโน่นที่ทางตะเวนออกคลอง ก็ชื่อว่าบ้านโนนสำราญ อืมให้ชื่อว่าสำราญมันยังค่อยสิสุขสำราญว่าสั่นทางผู้เฒ่า เออแต่พ่อแต่แม่เนาะ
ร้อยปีที่ไปเจอเมื่อเขาลอก คลองอีสานเขียวไปเจอ คอตะเคียนของเราที่ เขาลอกอีสานเขียวลอกคลองอีสานเขียว รถแม่ครูทำยังไงก็ไม่ขึ้นก็เลยพูดกับโยมบ้านเราว่า จะได้ไปเชิญท่านมาประดิษฐานอยู่ที่วัดเรา ก็เลยได้แต่งข้าวหวานอาหารไปบวงสรวงและเชิญท่านมาแล้วก็ บอกว่าถ้าอยากไปอยู่วัดใหม่โนนสำราญก็ให้แม่ครูเขาทำการเอาขึ้นให้ได้ พอไป เชิญท่านแล้วท่านก็ แมคโครจบก็ไม่มีปัญหาก็เอาใส่เทรลเลอร์แมคโครมาเลย มาแล้วก็มาประดิษฐานที่วัดบ้านโนนสำราญ แล้วก็มาทำที่ให้ท่านอยู่ เป็นที่กราบไหว้ของชุมชนบ้านโนนสำราญแล้ว ชุมชนที่มาจากทาง ทิศไหนทิศใดก็ได้มากราบไหว้บูชาสักการะ ทุกวันนี้ ก็ได้เพิ่มเติมมา คือแม่มาล่านี่คือไป เบิงดวงเบิงหยางก็เลยตั้งชื่อว่าศาลเจ้าแม่มาล่าก็เลยไม่ได้ เฮ็ดประดิษฐานขึ้น เป็นที่กราบไหว้จนทุกวันนี้
ขอบคุณหลวงตากิจและคุณตาบัตรที่ให้ข้อมูล หนูและน้องๆ ขอเชิญชวนทุกท่านที่สัญจรผ่านไปผ่านมา แวะชมรากไม้หนึ่งร้อยปีที่วัดใหม่โนนสำราญของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ